กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพง บ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกัน มื้อนี้ก็พบกับช่องแม่ต้าอีกแล้วพี่น้องจ้า ยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย เที่ยงหรือบ่ายประมาณนั้นแหละ แม่ต้าก็เข้าครัวพี่น้อง แกงหน่อไม้สู่ลูกกิน สามีไปหากับบ่าวต้า ว่าสิไปหาเห็ดปวกพี่น้อง ไปหาบ่ได้เห็ดปวก ได้หน่อไม้มาแกงกับเห็ดปวกตาบน้อยหนึ่ง แล้วก็มีเห็ดละโงก แล้วก็มีเห็ดแดงพี่น้องเอ้ย สิมาแกงใส่กับหน่อไม้เนี่ยนะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ หมดจอมาเด้อ หมดจอมากินนำเด้อจ้า
ลืมอะไรไหมคะ
เอ้า น้องนิด
สวัสดีป้าลุง
มันไปเก็บผักกะแยงมาใส่ ไปล้าง สบายดีพี่น้องอีกรอบ เข้าครัว ลงเห็ดก่อนพี่น้อง ให้เห็ดสุกก่อน เห็ดลงไปแล้ว แกงหน่อไม้รวมมิตร โอ้ย ทั้งเห็ด ทั้งหมากอึ กระดูก กระดูกงัวเหลือวัน ใส่บ่ผักอันนี้ นี่นะ ตอนของเฮากับท่านได้ใหญ่ คันของเฮาใหญ่ก็โอ้ย กินบ่ได้ ลองดูพี่น้อง สีสัน โอ้ย โพดโพ มีแต่เน้นๆ ตอนบักอึ บักอึกับตอนบักใหญ่หนึ่ง สามีเห็ด ตอนหน่อไม้ ตอนหน่อไม้ เฮาบ่อยากเห็น มีแต่ตอนบักอึกับตอนเห็ด มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ หมดจอมาเด้อ FC มาเด้อ แล้วสิหาว่าแม่ต้าบ่ชวนได้กินแกงหน่อไม้แซ่บๆ นะ ตอนเที่ยง ใส่ผักกะแยงอ่อน แล้วก็ใส่ผักกะแยงลงนำ โอ้ย แซ่บเวอร์เลย อลังการ เลือกปลาแดกใส่ อื้อหือ โอ้ ให้เด้สิมากินนำ มันจากสิเบิดนี่บาดนี้ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องสุผู้สุคน FC ทุกท่าน มาเด้อ มาเด้อ แกงหน่อไม้เด้อ แกงหน่อไม้ใส่กระดูก ใส่เห็ดนำ เห็ดรวมมิตร ลวกปลาแดกก่อน ให้มันเปื่อยๆ ปลามันจังแซ่บ ลงข้าวเบือ เอา ป๊าด พี่น้องเอ้ย แม่ต้าสิลง โอ้ย ชูรสเฮาคือหน่อยไปได้นี่ ลงหน่อย ชูรสหน่อยอะ อ่ะ เบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อ่ะ ใส่ซ้ำมันมี มีหน่อยใส่หน่อย ซิมมาก็ได้บาดนี่ แซ่บเวอร์อลังการมารุ่นอะไร หักบ้านไหนลงอันใกล้จะปรุงจังลงผักขะแยะกับผักขะแยง สีมือแม่ต้านี่พี่น้อง คันบ่แซ่บแม่ต้าสิบ่แกงคือนะ
มีคนย่องก็ย่องเอาเองแหละเนาะ
แม่น บ่มีคนย่อง
สวัสดีป้าลุง ย่องจังได้หาบ่ทันกินซ้ำ บ่ทันซีมซ้ำ
บ่ เพราะว่าย่านตอนมื้ออื่นยังบ่เปื่อย เราถ่าแต่ตอนมื้ออื้อกับเห็ดละโงก เนาะ ลงไปเลยทั้งผักขะแยง ทั้งผักขะแยง จั่วลงไป โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินนำเด้อ FC ทุกท่านเด้อ แล้วสิหาว่าแม่ต้าบ่ชวนได้แกงหน่อไม้ แซ่บๆ ยั่วๆ เลย ฮ้อนๆ เลย มาซดนำกันเด้อ จักหน่อยแม่ต้าปรุงพี่น้อง เอาผักมันหาดก่อน ตักแล้ว ตักแล้ว ตูดมาใกล้ๆ ก่อนนะ มาเด้อ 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 หมดจอมาเลย โอ้ ยั่วๆ มันตอน จักอยู่ว่าตอนยังเลย ตอนเห็ด ตอนกระดูก โอ้ อื้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ยั่วเลย ตักทีเดียว อยากเอาหม้อลง
เอะใจน้ำเหลืองๆ หยังคือน้ำหยัง
เอ้า
หวานหมากสาลี
บ่ หวาน
นึกว่าน้ำอีหยัง คือมีแต่น้ำ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาจ้องมาเด้อ ไปลงกินนำกัน
ปะปะ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ โอ้ย แซ่บๆ จวดๆ
สบายดีป่าลุง
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ว่าซั่น อ้าว น้องนิด เผ็ด <laughs> ฮ้อนว่าซั่น บ่แม่นเผ็ด
เผ็ดฮ้อน
ตัวพี่น้อง ยั่วๆ เลย
มาเด้อ ชุมแกงหน่อไม้เด้อแม่อ่อน
ฮะ ยายเอิ้นน่ะ เอิ้นหมู่มาซุมนำ เอามากินบ่
โจะๆ บักใหญ่พัดสามคนกิน อย่าดอก เมาเอง
มานั่งเลย
มาแม่ไหม
ฮะ แกงหน่อไม้สวดถ้วยกินกันสามคนพี่น้อง
บักหลาย
หลายยังตักเบิดๆ ครับ
มา
ปาโถ อาโถ โอ้
แกงหน่อไม้ใส่กระดูก
แซ่บ เฮ้อ ลูกงัว
ลูกงัว
ลูกหมูบ่ได้ใส่ เจ้าบ่กิน เอาบ่วงนะแม่ มันฮ้อนนะ บอกมันไปล้างมือ เอาบ่วงนะ มันฮ้อน
มา มาชุม
เอาบ่วงนะ มันฮ้อนนะ นั่นบ่วง
โจะโจะ ฮัลโหล
เขาล่นหาหยังเนาะบัด
พี่แตงโม โอ้ย นิดบ่กิน เออ นิดบ่กินกระดูก
อ้าว
เอาเจอว่า คือนะ
อ้าว นิดบ่กินกระดูกว่าซั่น มันจะเข้าโทรศัพท์
เขาสิเอิ้นว่า
กินหมูบ่
ป้า พี่น้องเอ้ย จวดจ้าด ทีมงานเฮ้อ น้องเน็ตได้ผู้บ่าวมากินนำพี่น้องเอ้ย
บ่าวส่ำน้อย
แม่น มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้น้องเน็ตได้ผู้บ่าวมากินข้าวนำเด้ แซ่บ แซ่บเวอร์บ่น้องเน็ต
แซ่บ
แซ่บเวอร์อลังการเลยจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่กระดูกพี่น้องเอ้ย ใส่เห็ดลวม ยั่วๆ เลย แซ่บ ใส่ทั้งผักขะแยะ ใส่ทั้งผักขะแยง ป๊าด
ยังว่ายังจักอย่างเด้อ
ฮะ อ้าว อ้าว น้องเน็ต เอาทั้งอื้อว่าซั่น เอาทั้งอื้อ เอาทั้งเห็ดว่าซั่นน้องเน็ต
เอาไปขุดนะ ก็มาก็เอามาตำ
แซบโพดโพซั่น น้อง หือ แม่ต้าเข้ามานำหลัง
กินข้าวเด้
อ กินข้าวเด้อซั่น มาเด้อ มาเด้
อ
แซบจวดจ้าดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทีมงานเฮา ปิ้งกบ เมนูเด็ด ปิ้งกบนา
ชีวิตบ้านนอก กินไม้กินตอกพี่น้องเอ้ย แซ่บ
อ้าว <laughs> กินไม้กินตอกแซ่บว่าซั่น อันนี้น้องนิดได้ผู้บ่าวมากินนำ น้องนิดว่าแซ่บเวอร์อลังการ
แซ่บย้อนผู้บ่าวมานั่งข้างๆ นี่แหละ
อ้าว แซ่บย้อนผู้บ่าวมานั่งข้างๆ ว่าซั่น
มันก็หลายมันแซ่บ มันสิว่าอยู่สองคำๆ มันก็หงายตัวนี้มันแซ่บ
ให้ชนตกเตียง บ่คัก
เอ้า บ่คัก ฮ้อนว่าซั่นน้องนิด
ปากก็มีเป่า
<laughs> เจ้าสิเอาบ่พัดลมมาเป่าปาก <laughs> อาจารย์น้องขีดเสียบมาให้ดอก
กินบ่ได้เป่า
เออ
เอาอีกแหละ อันมาเนี่ย
เด้อพี่น้อง โอ้ย แซ่บโพดแซ่บโพเว้ย น้องนิดนะกะผู้ บ่ได้ปากบ่ได้อื้อหยังเลย มันแซ่บ ฮ้อนๆ ว่าซั่น อยากได้พัดลมเป่าปากอยู่ คันเป่าเองบ่ทันใจว่าซั่น ใส่อันหยัง พัดลมหยังก็ ฮัตตาริดังๆ อันแฮงๆ หาพี่น้อง ทางวืบบาดเดียวย่านหงายต่วนลงเตียง <laughs> ฮัตตาริอันแฮงๆ เดี๋ยวให้สิมาเป่าปากเลย ใส่เลข 4 หงายต่วน บ่ได้กินฮอดแกงหน่อไม้
หงายตกเตียง
ปันแฮงสิอันกว่าพัดลมพัดนะ ปันแฮงสิกว่าพัดเป่าเองนะ ปันฮัตตาริมาเฮ็ด กินกับผักบ้งพี่น้องเอ้ย แซ่บ ผักบ้งก็เป็นวิตามินเด้ บำรุงแสงตาว่าซั่น
บำรุงแสงตา น้องนิดสิกินคู่มื้อ จะว่าแนมซอดประเทศไทยบ่จัก
นั่น น้องนิดว่าสิกินคู่มื้อ <laughs> ให้แนมซอดประเทศไทย อันกินคู่มื้อ บ่กินคู่มื้อก็เห็นน้องนิดประเทศไทย เจ้าบ่เห็นบ่ เอ้า ข้อยเห็นเด้
เห็นแต่ในโทรศัพท์
ในโทรทัศน์นั่นน่ะ ก็มีประเทศไทยอยู่นั่น
มาจังบ่แนมสอดเข้าไปเห็นคนในประเทศไทย
พูดละส่วนเสมยส่วนบ่เมยไปอันพูดละริมผังโค้งหรือขึ้นต้นไม้สูงๆอะ ส่องไปสอดปุดเลย
เห็นผู้บ่าวไทยขึ้นบ้านเทิง
<laughs> มาเด้อพี่น้องแซ่บๆจวดๆนำกันโอ้ยหิวข้าวอะไรมือกะกล่องกะ ขอลาคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อลาคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้าในเด้อพี่น้องแล้วก็ช่องน้องเม็ดน้ำแล้วก็ช่องบ่าวต้าน้ำขอบคุณทุกกำลังใจ FC ทุกท่านที่เข้ามารับดูรับชมขอฝาก ครับเข้ามารับดูรับชมหลายๆนะพี่น้องจ้ากดไลค์กดแชร์พร้อมกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้าบ๊ายบายสบายดี